โอ้ย
ต้องเบรกสุดๆเลย
อ๋อ ต้องเบรกสุดๆอ่ะเอามาใหม่นะ
แล้วมันก็เลย
ตึงมา สุดตึง สุดตึง โอ้ยอะไรมึงก็เกิน มามา
เบรกไม่ทัน
ทำไม
เบรกไม่ทัน
เบรกไม่ทัน เสียหลักครับทุกคน
เดี๋ยวเลย
ดูดิเกือบตกอ่ะ
เออ
ดีนะ
แต่รอดนะ
เลี้ยวมาทางนี้ให้มันล้มอ่ะ
เออ เกือบ
เกือบอย่าถ้าลงไปนี่ผ่า
ไม่ว่าหรอก
แค่วหน้าไม่เหลือ ถ้าลงไปนั่นน่ะ หนักกว่าเดิม
รถจะหาว
ผมเคยลงแล้วรอบนึงลงคาจักรยานเลย
หรือ
จริงจริงๆตอนนั้นจักรยานพี่หาว
รถคันเนี้ย
ไม่ตอนนั้นจักรยานที่มังกรหล่นลงไปป้อง
เนี่ยตรงเนี้ย
หรือ
โดดดีนะ
คอเบี้ยวเลย
โดนก้อนหินนิดหน่อย เนี่ย ผมผมลืมไปว่ามันต้องเบรกให้สุด ผมเบรกแค่เนี้ย
เบรกผิดข้างหรือเปล่าตอนเบรกอะ
ไม่ ผมเบรกแค่เนี้ย
เบรกหน้าอยู่ตรงเกียร์
ไม่ผมเบรกแค่เนี้ยมันก็เลยไม่อยู่ต้องเบรกสุดๆเลย
ฮะ อ๋อ ต้องเบรกสุดๆอ่ะเอามาใหม่นะ
แล้วผมก็เลย โอเคครับ
โอเค
เดี๋ยวดิ
เอ็งอย่าไปตั้งหลักไกลดิ มันไกลเกิน โอ้ อันนี้เขาเรียกอะไรเนี้ย
โอ้ โอ้
อันนี้เขาเรียกอะไรเนี้ย
โย่
บอส
โอ้
อันที่บอสเล่นอยู่นี่เขาเรียกอะไร
ไม่รู้ว่าเรื่องผมชอบเรียกว่าอันควงเอว
อันควงเอว
เอว ใช่ หูแล้วหูไม่ใช่เหรอ
เขาเรียกฮูลาฮูปเขาเรียกฮูลาฮูปนะ เขาไม่ได้เรียกอันควงเอว โอ้เขาท่าไว้เขาท่าไว้
ผมทำอยู่ที่ไปเก็บเฟืองเครื่องโดนผมเจออะมันวางอยู่บนโต๊ะผมก็เลยเก็บมา
เนื้อ ปะโถอยากทำไหมเบียร์
ไม่ เดี๋ยวนี้เอวไม่ดีแล้ว เอวไม่พริ้ว
เอวไม่พี่วะนู่นของแม่ติ๊กอะห้อยอยู่หน้ารถยนต์นู่นน่ะอันนู้นน่ะอันใหญ่อะไปลองเอามาทำดิ
อันใหญ่เลย ครั้งเนี้ยเบาๆนะออกแรงๆว้าว
เบาๆเบาๆ มันเหยียบแล้วโอ้ยโอ้โหนู่นนู่นนู่นดูหาวนู่นอย่างตึงนู่น หาวตึงอะคันไหนได้หมดใช่ไหมครับ เอออะมาแล้วมาแล้วมันผิดทางหรือเปล่า ดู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 ต้องหาวจึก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 
เมื่อกี้ผมเรียนควงเอวนั้นเลยนะ
อะไร
ควงอันนั้นอย่างเงี้ย ควงเอวอ่ะ
ควงเอว
เอามี
ไหนไหนยังไง ควงเอวยังไง เอาลองมาจัดมา โชว์ท่านผู้ชมดูสิ
ได้
เออเลย <laughs> ฝึกไหมฝึกไหมฝึกอีก ฝึกอีก ฝึก เอมมี่ ตั้งไว้รอแล้วกลวยอ่ะ มา จัด เอมมี่จึงกระดิ่งไอ้ายได้ทุกสถานการณ์เรียกเมื่อไหร่พร้อมเสมอ น้องหาว ยังไงอะควงสองเลยหรือ ควงสองเลยหรืออ้าวมีตัวช่วยตัวช่วย เอ้ยนึกว่าน้องหาวจะควงสองซะงั้น โอ้
บอกห้าง
เบาะห้าง
ทรมานมากเลย
ถือมาเป็นทรมาน
รถมันชนกัน
เอาพี่มังกรเอาเอวยูไซเอวยูไซ เอวยุไซไอ้อ้วน ไอ้เต้าอ้วง เต้าอ้วง เอวเอวแกอยู่ไหนเต้าอ้วง โอ้เกือบบวกกับพี่มังกร
โอ้โห
อ่ะโอ้โอ้เก็บไปสองเหลือหนึ่งสามคนครับ ใครจะตึงกว่ากันครับ
เฮ้
เตรียมตัวครับ พี่มังมาแล้ว พี่มังมาปื๊ดนี่แมวเจียนหาวครับ เจียนหาวเจ็บอู้เก็บไปสองเหลือหนึ่งอ่ะเฮ้ยมาไบเกอร์บอสครับไบเกอร์บอสตึงไม่ตึง ตึงโอ้หงาย
มาอย่างแรงอ่ะ
ไบเกอร์บอสเป็นไง เป็นไง
เหลืออันเดียว
ตึงจัดตัวเววเวว